สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบีวายในนั้นครับ พาไปขี่รถเล่นเสิงสางครับ
พี่ถ่ายคลิปยัง
ถ่ายแล้ว
ใช่นี่
พาไปหาดูสาวครับนู่นครับสาว ไปครับ โอ้โหคนจริงนะครับ กลับคืนครับกลับคืน วันนี้พาไปเที่ยวเล่นหาดูสาวๆได้หน่อย
มาดูอีกนะครับ
ไปหาเอ้ยมือถือ ดีครับ รถรถตัวใหม่ครับ ดีครับเดิม หาลูกสาว สาวมากับผัวนี่
โอ้ยเอาโกเขามารับนั่งเพลงว่ะ
<laughs> โอ้ตายแล้ว โอ้รอพี่จัง จะกินทำไม โอ้ สาวมากับแฟน เซเว่นทั้งสามครับ เอาไปซื้อว่างาน นี่ ไปซื้อว่ะ หาดูสาวๆ ต้องกดก่อน ไปหาวัยรุ่นสายหลอนครับ
สาวหลายแบบเลย
มีสาวบ่นอฮะ
เข้าไปรุ่นกันเหรอวะ
เออ สายหลอนยังไม่ไปเลย
ไปรอไม่โคตรซิงอ่ะ
เออ ฮะ
ฟังไปยังวะวันนี้เรา
เขาเขาไปยัง โอ้ในร้านเขาทำกับข้าวครับ วันศุกร์คนเต็มครับ
ขอให้หมดร้านมาวะ
ร้านหมูกระทะ <laughs> ไม่ตลก สาวจุกรู สาว ว่าน่าจะโดนตีนผัวเขานะครับ
เอาที่เล่นดำ
บอ
ไปแล้วเป็นยัง
มอไซค์เหรอวะ โอ้ สาวครับสาว สาวเต็มแล้ว <laughs> มองกันทำไม ไม่เข้าใจไหมครับ ผู้สาวแก <coughs> สาวจุกรู ว่าน่าจะโดนตีนเมียนะครับ ฮะ
ไปทำไม
ไปไหน
เซ็งวะ
ไปวะ
ไปวะเพราะวะ
คืออยากดอก นี่ครับ หน้าคนสายหลอน เออไม่มีอะไรไปเลย
เดี๋ยวไปเล่นไปเล่นไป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 
จะขี่พาไปไหนดอก ฮะ สื่ออะไร
พลาสติก
ขี่